ตอนนี้กำลังนั่งดูน้องอยู่บ่เคยเห็นจักเทื่อทุกคน อันนี้เป็นเทื่อทำอิฐที่ว่าเราสิได้มา
Amazing
มากินอาหารอยู่ที่ร้านแบบว่าน้องมาให้บริการเนาะสิเอิ้นเพิ่นจั่งใดนี่เพิ่นมีชื่ออยู่บ่
<laughs>
<laughs> อืมจักหน่อยเพิ่นก็ย่างวนไปวนมาดอกเนาะทุกคนเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์เห็นตั้งแต่เขาถ่ายลงเนาะบ่เคยมาเจอกับตัวจริงจักเทื่อ
¿Dónde?
อ้าย
Hola.
Hola.
Gracias. ทำไมน้องไม่มา
อ่าก็คือกับกับว่าอาหาร
หึอ๋อน้องถ่าเสิร์ฟอาหาร
ใช่น้องพิเศษไง
น้องพิเศษอยากหูบ่ว่าเขามากินนี่ <laughs> ย้อนย้อนน้องโดยเฉพาะ
ย้อนน้องเนาะถ้ามันอยากไม่เห็นน้อง
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเป็นไผเนาะ
น่าฮักแฮง
<laughs>
น่ารักมากน่ารักไม่ไหวโคคาโคล่า
โคลาเซโร
โคลาเซลขวดละเท่าไหร่อันนี้
เท่าที่เห็น
อืมตกไหม
<laughs>
มาสองคนเด้อกลับคนเดียวเนอะเออไฟบินกาเพราอันนี้แล้ววะ
เช็คอินแมนเช็คอินแล้วสี่ทุ่ม
อืมน่าเสียดายจังเลยแต่ก็ถือว่าคุ้มเนาะทุกคนเนาะมามามื้อหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไม่ได้
อ้าวทำไมไปเลย
อ้าวเราเราก็ยังไม่ทันได้เสิร์ฟ
ไม่มีออเดอร์โอ
ใช่น้องก็รออ้อเดอร์อยู่
ยตาแพ งตาแพงขนาดแต่ว่าอยู่อยู่ไทยก็น่าจะมีนะเพราะว่าเคยเห็นเคยเห็นวิดีโอคนไทยถ่ายบ่รู้ว่าเขาถ่ายอยู่ไทยหรือว่าถ่ายอยู่บ่อนอื่นแม่นบ่ทุกคนอยู่ไทยก็มีแม่นบ่คอมเมนต์บอกน้องแหน่เด้อเพราะว่าเท่าเท่าที่น้องไปก็ยังบ่ทันเห็นเนาะสงสัยแบบบ่ได้ไปร้านนั้นหรือบ่ก็บ่รู้เนาะทุกคนเนาะฝากคอมเมนต์แหน่ว่าเอออยู่ไทยมีบ่แบบ
นี่น้องวิ่งอยู่น้องวิ่งอยู่
แต่น้องน่ารักมาก
มีอาหารแล้วก็น้องก็มาเสิร์ฟถึงที่เลย
โอ้ดวงตาวะ
<coughs> น้องมีดวงตาด้วย
โอ๊ยถ้าเรา
Para comida para comida
ปารากามิดา what is that
Pato para comida
แปลว่าอะไร
ก็อาหารจานนี้ก็มาสำหรับอาหารกินกินข้าวประมาณนี้เนี่ยก็ไม่ได้ก็คือกิน
อ่า
กินข้าว
น้องจะพูดภาษาสเปนเราคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องกับน้องแค่ hola น้องก็ไม่ได้ก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่ค่ะ
<laughs>
ตาซังเนาะ เฮ้ยอันนี้ก็คือหลังจาก
กิน
ย่างจนเมื่อยทุกคนก็ต้องมาเติมพลังจักหน่อยเนาะ
หิวข้าวจักโมงตอนนี้ บ่ายโมง
บ่ายโมงกินตั้งแต่อิหยังก็บ่รู้บุแต่เช้ากินพริกสงพิซซา
พิพิซ
พิซซาแข็งซ้ำ
ซ่าแข็ง
อืมมัน มันแข็งสำหรับ
อันนี้ก็สั่งพิซซ่าให้กัน
What? You
พิซซ่า and spaghetti
What What สปาเกตตีเป็นแนวใด
สปาเกตตีก็สปารอดู
แซ่บบ่ อะไรก็ได้ขอแซ่บๆแต่
อะไรก็ได้แค่น้องมา
อ้า
เนาะ
Hello
ไปแล้วไม่มองเราเลย
Hola เออไม่
เรานางไม่มองเรา
เจ้าของร้านก็เหมือนรู้แหละว่าเราแค่มาอยากเล่นกับน้อง
เออ
เพราะว่าทักตั้งแต่มาเอาทุกคน
เดี๋ยวจะพาไปดูน้อง
เออไปไป ตาแพงใช่ปะ ว้าย
น้องไปไหนแล้วโอ้ยอยู่นู่น มีสองคนนะ
เออน้องมีสองคน อีกคนหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยแขกบ่หลาย กัดผักก่อนผู้หนึ่งเอาไปสากแบตติว่าเติมพลัง เฮ้ยเอามันไกลๆเอา เดี๋ยวนะ
โอ
So cute.
้ ดวงตาดวงตา <laughs> บายบายนะ
เหรอ
เออ
นางว่า bye bye เหรอ
เออ
อุ๊ย สงสัยเรียกรับออเดอร์แล้วเพราะว่ามีลูกค้าอยู่ทางนั้น
เออใช่ น่าจะเรียกรับออเดอร์น่าจะน่าเป็นอาหารเรามาเสิร์ฟเราหรือเปล่า
อ๋ออุ๊ย
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะน่าจะมาแล้วมั้ง
เออ ต้องให้น้องมาแล้ว
ไม่เห็นด้วย บิ
สปาเกตตี
possible ใช่
อ่า thank you.
น้องมาส่งด้วย
โอ
บายบาย
้ bye bye เฮ้ย don't go come on
น้องมาเสิร์ฟอาหาร
อันนี้ไงนี่ไงตัวที่สองมาแล้วลูกค้าเยอะ
อ๋อ
ลูกค้าเยอะก็เลย เอ้ยน้องมาส่งแต่ว่าแต่ว่ามีพนักงานมาจับให้เนาะ
แม่แม่
เพราะว่าเขาเจ้าสิบ่เสิร์ฟเอง
แม่
ให้น้องมาส่งแล้วเขามาเป็นคนเสิร์ฟอยู่บอนโต๊ะ
อิตาเลียน
ต้องคนใส่กันวะ
อืม
นี่ทุกคนเดี๋ยวสิมาลองกินสปาเกตตงสปาเกตตี้
แต่แต่ห้าวสั่ง
อุ้ยเขาเปิดเพลงนำนะนะ GoPro เฮาดูดขนาดอะ GoPro ดูดเสียงนะคะ
อะไร
GoPro มันดูดเสียง อ่อนเนาะ เห็นมันหอนๆบูบู
ได้เลย
จืดจืด
จืด ไม่จืด
จืดจืดเข้มเข้ม
จืดจืดเค็มเค็มเอาเอาจืดจืดเค็มเค็มพูดยังไงเนี่ยจืดจืดเค็มเค็ม
จังนะ เส้นมันจะจืดแต่ว่าอันนี้มันจะเค็มแบบเค็มบ่นัว
จืดจืดเค็มเค็ม
ใช่ ต้องต้องตักอันนี้หลาย
น่าเนี่ย พิซซ่าฮัท
ๆอืมู
ด
โอ้ปาดจั่งซั้นเลยวะ
มาถือ อืมบ่สุกแห้งวะ สุกแล้วเนาะ
I don't know. แต่ไม่อร่อยเท่าตำมะฮุงเธอหรอก อ
ชิมไหมื
ม อืม ว้าว เด้งเด้งดึมดึม แซ่บบ่
อือฮึ ใช่ดู ทำใหม่
ฮะ
เขาทำสดๆไง
อืม เอามาให้ฉันชิ้นหนึ่งสิ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู
อืม
ว้าว
Hola salsa and pimiento por favor เขาไม่ได้ทำจางแต่เรากินเค็ม เอาไหม ใส่นิดนึง
เอา
ใส่ pimiento
อืม มันก็สิแซ่บของเขาหั้นแหละแต่เราติดรสชาตินัว
แซ่บอยู่
กินแบบบ่เอิ้นไผเลยเนาะทุกคน มากินนำกันเด้อ
แซ่บอยู่ปะ
อืม
มาอีกแล้ว เอาไปเสิร์ฟตำบักหุ่งไหม
อืม คือสิค่ะ
อืมพอดีนำปลาแดกเยียแซว หิวข้าว
อืมไปกินข้าวกันเด้อทุกคน
กินข้าว
น้องไปรับแขกแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้า ขย้อนว่าเฮาหั้นน่ะเป็นคนต่างประเทศ เขาเจ้าอยู่กับหนีเขาก็ยังแบบ
ไทย
สะอ่อนมันหั้นนะเพราะว่ามันเป็นตาแพงเป็นแบบเป็นเครื่องหลินที่เป็นตาแพง นี่ถ้า
ลึงลูกลึงแขก
ถ้าใครบอกว่าคุณเป็นของเล่น คุณต้องเป็นของเล่นที่น่ารักแล้วก็มีราคาแพง
อันนี้พูดส่วนตัวเหรอ
ไม่ก็หยอก หยอก จากแล้วจากนี้เนาะเฮาหาบ่อนสากโทรศัพท์ก่อนทุกคนเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีบ่อนสากโทรศัพท์กะว่าสิกินข้าวแล้วก็สากโทรศัพท์เนาะแต่ว่า
แบดเบิร์ด
ไม่ไปไหนไม่ได้เลย สิไปสากอยู่ไสล่ะบาดนี้
ฉันเห็นในห้องน้ำ
Really?
<laughs>
ต้องเป็นนางเฝ้าอยู่ห้องน้ำหั่นวะ
Yes.
Oh my god อ้าย สรุปแล้วก็คือว่าไปกินหานอาหารญ้อน
อืม อยากจากแบดเบิร์ด
อยากอยากสากแบตโทรศัพท์แล้วก็ อยากเล่นกับน้อง <laughs> ที่มันเป็นเครื่องยนต์น่ะเนาะทุกคนเนาะ
ได้อย่างเสียอย่างบริษัท
อืม แต่ก็บ่เป็นหยังไปหาสากอยู่บ่อนอื่น ไป ทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย